If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมไอตีสล็อตบาย ADM นะครับผมวันนี้เราอยู่กับ ADM เกมค่าย PG กันอีกเช่นเคยเลยนะครับเกือบลืมชื่อเลย <laughs> มาก็มาดูกันดีกว่านะครับผมว่ากลุ่มการแจ็คพอตเขามีเกมอะไรนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ช่วงตี 1ถึงตี 3นะครับแน่นอนคือเมื่อกี้ กิเลนนะครับเริ่มที่กิเลนก่อนครับแล้วก็ไปต่อด้วยไดโนของเราก็เป็นว่าใครที่ไม่อยากเหงาหงอยเปล่าเปลี่ยวหัวใจอยู่คนเดียวนะครับผมก็ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะผมมาร่วมหมุนไปด้วยกัน <laughs> ก็คลิปนี้ไม่นำหนุนให้เล่นตามนะบอกก่อนดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นกันอีกเช่นเคยเลยกับวิถีแห่งกิเลนนะครับตามช่วงเวลากันอีกแล้ววันนี้ ดึกๆนี้มีเฮหรือไม่นะผมก็พกมา500ท่านผู้ชม เอาให้มันจัดตรงจัดเต็มกันอีกเช่นเคยเท่าไหร่ดีวะ อ่ะโอเค10หมุนเหมือนเดิมไปรัวๆเรื่อยๆนะผม bet 10ขอรัวๆเลย ปั๊มเข้าไปเลย10โอเครู้เรื่องกัน สารบานละฮึมกันเลยทีเดียวเชียวเปิดมาโอ้โหวายโอ้ my god แลนมกยกหัวมาแบบนี้แตกเลยครับพี่ AK เต็มจอแล้วก็จังหวะนี้โอ้โหพวงกุญแจพวงอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดท่านผู้ชม แล้วมันรัวๆไงจังหวะคือมันรัวจัดรัวจัดจัดเปิดคลิปมาโอ้โหโอ้ my god กันเลยท่านผู้ชม สุดยอดไปเลยของไอเดโก้นะง่ายๆนะท่านผู้ชมคือแบบ 1,500 น้องว่าเยี่ยงไรนะผม เสียวมันมาแล้วก็หายไปอ่ะเสียวแบบมาดอกเดียวแล้วก็แบบเงียบเงียบเลยโอเคยังมาอยู่โอ้โหถุงเงินเต็มจอนะผมเรียบร้อยกูได้หน้าปกคลิปเรียบ ลุยเรียบลุยหน้าปกคลิปกูมาแล้วมี <laughs> โอ้โหแล้วมันแถม scatter ด้วยนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าคือสุดจัดในรุ่นเลยวันนี้กับน้องกีเลนของเรา คูณ2นะ9หมุนคุ้มไหมวะเนี่ย ก็ขอให้มันคุ้มนะ ปึ๊บโอเคได้หมุนฟรีมา1หมุนท่านผู้ชมยาวๆกันไปวันนี้เหมือนเสียงเพลงเบาๆหรือว่ายังไรวะเนี่ย สวย พวงเงินพวงทองแล้วป้างลูกเจมา1ดอกนะครับผมตอนนี้อยู่ที่คูณ5แล้ว ฟรีมาแตกหรือเปล่าวันนี้ฟรีแตกไหมเพื่อนโอ้โหผักกงผักกาดดองบวกลูกเจสวยงามตามท้องเรื่องแล้วครับโอ้โห2หมุนสวย สวยเลยน้อง น้องเลิฟน้องรักนะครับผม ขอแบบแตกๆเลยนะ ปั๊มมาบ่ายพวงเงินพวงทองอีกแล้ว <coughs> โอเคสวย มีทุกเจนะครับ แล้วก็ระเบิดวายมานะครับ หัวแลนมกยกคอมาแบบนี้เรียบร้อยอีกแล้ว โอ้ my god 330 นะ เหมือนจะเยอะ แล้วแบบ10นี่คุ้มค่าเลยนะ โอ้โหแบบเท่าไหร่หรอ 1,600 1,600 1,600 แล้วจังหวะนี้รัวรัวคูณ15นะครับผม แล้วโอ้โห JKKJ มาผสมพงผสมพันธุ์กันมั่วตัวไปเม็ด ดอกนี้ดอกใหญ่จริง สลับ bet 10นี่คือ อลังการนะ อลังการล้านแปด 1.6K กันเลย เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจะจัดมา เพราะว่าหัวลูกคิวมาคูณ19คูณ21 <coughs> ขยับไปทีนี้ตอนนี้คูณเราแบบปันละกงบัลลักกักกันเลย ลูกเคสวยงาม เฮ้ย ก็มันกระตุกกระตุกกันนี่เพื่อนใจเย็นนะค่อยๆคุยกัน ลูกเอมาสุดยอดเข้าไปคูณ23นะผม เอ๊ะมันกระตุกเพราะคลิปหรือว่ากระตุกเพราะอันนี้วะเนี่ยโปรแกรมเนี้ยโปรแกรมอัดเนี่ยนะขออภัยด้วยถ้ากระตุกนะผม แปลกๆแล้วก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมครับ12หมุนได้ไป 1,800 โอเคถือว่าเปิดหัวได้โคตรสวยอะ สวยจัดประหลัดบอกประหลัดลาออกเอามาหมุนกันเลยทีเดียวเชียวแล้วก็ bet 30หยอดกันเข้าไปวันนี้ เราก็พยายามหยอดไปเรื่อยๆนะครับผมถ้ารู้ว่ามันไม่มาแล้วก็ควรลดนะสูตรเฮียนะผมท่านผู้ชม มาดูกันว่าเราจะหยอดติดหรือไม่ปั๊มลูกเอมาสวยงามแบบนี้ก็โอ้โหถังเงินถังทองมีวายเต็มจอแบบนี้แตกดิพี่เอ้ย รออะไรแล้วโอ้โห my god มารัวๆมารัวๆตั้งแต่ต้นเกมยันกลางเกมแล้วตอนนี้หรือว่าปั๊ม ปากกงปากกาดดองเต็มจอท่านผู้ชมเลย สีเขียวรักโลกรักธรรมชาติกันเลยนะผมสายเขียวไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวเชียวกับเกมนี้ 3K ล่ะ แตกนอกก็ดีแตกในก็ได้ได้หมดจริงๆน้องกิเลนเราวันนี้ไหลดีใช้ได้ใช้ได้เลย <coughs> โปรพระเข้าไปสวยงามมีวายด้วยโอ้โห หัวแลนยกคอมาแล้วก็จังหวะนี้ scatter หล่นลงมา3ตัวแล้วนะผม ฮึ โอเคไม่มาไม่มาโอ๊ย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 จังหวะนี้กูว่าต้องมาเลยนะถ้ามันแบบติด combo รัวๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ สมพรปากนะ เขาเรียกว่าหลวงพ่อตีนะครับผมโอ้ my god จริงๆพูดคำไหนมาคำนั้นกันเลยทีเดียวเชียวขึ้นกันแล้วแล้วก็แถมคูณมาอีกหนึ่ง แต่ว่า8หมุนเองนะ ไม่เป็นไรนะมันไม่อยู่ที่จำนวนหมุนนะครับมันอยู่ที่จำนวนตัดติดคำนวณและการจ่ายนะครับผมท่านผู้ชม ไม่จ่ายก็ไม่เอานะ8หมุนเนี่ย <coughs> ไป6หมุนสุดท้ายท้ายที่สุด แล้วมันเงียบอ่ะแล้วมันเงียบไงเนี่ย มันปัดจำเลยท่านผู้ชมพอแตกหนักๆแล้วมันมักจะเงียบเสมอ สไตล์มันเลยเนี่ยสไตล์มันเลยจังหวะนี้ ปั๊มมาบ้างฮืออยู่ที่คูณ3อยู่อีกมาทำไมว่าตัวคูณ น้อยนิดซะเหลือเกิน พลัวไปลูกคิวมาปังเข้าไป105นะครับผมปาเข้าไปโอ้โหเรือสำเภานะครับหน้าโดนหน้าแบบเขาเรียกว่าหน้าโดนนะหน้าโดนหน้าได้ น่าจะมาสักทีหนึ่งนะครับผมน่าจะสวยงาม โคตรเกลือ bet 30นะได้180โอ้โหเอาเรื่องมันเริ่มแล้วมันเริ่มดูดแล้วมันเริ่มดูดแล้วท่านผู้ชม อ่ะเรื่อยๆเรื่อยๆเรียงๆกันไป โอ้โหแล้วมันช่องเดียวก็ไม่ให้นะเพื่อนเอ่ย เป่าคาถาแตกดีไหมโอบจงลงจงแตกนะผมจังหวะนี้โอ้โหชูคอมา ไม่ภาพมันเล่าเรื่องนะผม พูดมากเดี๋ยวมันจะเจ็บคอซะเปล่าๆ <laughs> ครูเนี่ยเจ็บคอไม่ใช่ไร โอ้โหแล้วผลักมาเต็มจอนะกะจะไม่แหกปากแล้วมันมาเฉย 4,000 นะครับผมท่านผู้ชมดอกเมื่อกี้ คือแบบ ดอกเดียวนี่คืออ้าแขนอ้าขานอนรอกันเลยทีเดียวเชียวนะท่านผู้ชม แต่เราจะไม่หยุดแค่นี้ขอต่อสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมเพื่อความมันนะครับ เรารู้นะครับว่าคุณอยากจะให้เราไปต่อ ไป ปะเปรี้ยโพเปรี้ยโพปลายังไงเพื่อนเอ้ย โชว์กันรัวๆโชว์กันรัวๆค่อยๆนะผม หมุนสลับไปสลับมาตามสไตล์นะครับคือไม่ไหวก็เทอร์โบล้างหน้ากระดานหรือล้างความจังไรก่อน เฮ้ย ติดเถอะไม่มันเริ่มมาแล้วนะมันเริ่มมาแล้วนะ เดี๋ยวขอลองสักนิดนึงเทอร์โบล้างความจังไรก่อน <coughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ bet 50แล้วนะผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยอัดไปถึง bet 100กันเลย ขอดูเชิงชายไม้ฝ่าเชอร่าก่อน bet 100แล้วกันนะครับผมเพราะว่าลายมันเริ่มคำนวณแล้วไงจากที่มันเกลืออยู่พักหนึ่ง ต้องดูลายนะต้องแบบ อาศัยความชำนาญการนะครับผมโอ้โหพูดเป็นการเป็นงานซะด้วยกูวันนี้โป้งเข้าไปเลข10สวยงามแล้วจังหวะนี้ตัวคิวมามีวายไกลซะเหลือเกินโอ้ my god ผัดนั้นละลูกผัดนั้นละลูกสวยสวยลูก ลูกคิวระเบิดวายมาช่องที่2ติดเลข10เต็มจอดับลูกเจระเบิดวายโอ้โหแล้วมี scatter 4หน่วยลงมารอเขาเรียกว่ารอขึ้นน่ะรอขึ้นกันอีกรอบเลยอ่ะ แล้ว bet 100ด้วยกันท่านผู้ชมจังหวะนี้ มาดูกันนะครับผม ขอหวังว่าดอกนี้จะเป็นดอกสุดท้าย ของเกมนี้ณตอนนี้เลยได้คูณด้วยสวยเลย10หมุนคูณ2นะครับผม ขอให้มันแตกเพียง เพราะว่าเมื่อกี้เกลืออะไรไงรอบนี้อาจจะมานะมีโอกาสสูงน่าจะมานะผมดูจากลายแล้ว ลายพอยลายแพ้วลายพราวบางเข้าไปสวยงาม โอ้โหวายโอ้ยเชื่อมแค่เลข10มันโคตรเสียดายเลยนะผู้ชมถ้ามีถุงทองนะน่าจะแบบ เอาสาบาลาเฮ้ยกันเลย 645นะ โอเคได้บุญนะผมสวยงาม แล้วกลายเป็นกรอบทองกรอบทองแต่ไม่ติดคำนวณก็ไร้ค่านะท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหเอาเรื่องเลย เอาเรื่องเลย มี7หมุนตอนนี้อยู่ที่คูณ13นะโอเคได้มา 1K เก็บเล็กผสมน้อยไงตอนนี้ปาไปแบบเท่าไหร่แล้วนะ4หรือ 5K แล้วนะตีไว้ 5K แล้วตอนนี้สวยเพิ่มมาทีละนิดทีละหน่อยนะยุ่มยิมกระจุกกระจิมกันไปปังเข้าไปโอ้โหดอกใหญ่ดอกนี้สวยงาม แล้วดอกนี้คือโอ้โห 17K ท่านผู้ชมครับผมคูณ19นะครับดอกเดียวเสี่ยวทั้งคืนปั๊มเข้าไป1ดีคูณ21 1,260ต่อด้วยบักเคคูณ23คือคูณเพิ่มไปเรื่อยๆเรียงๆกันเลยทีเดียวเชียวจังหวะนี้ และอีก 2,000 อ่ะ เอาอ่ะเพื่อนมันเอาจัด สมแบบให้สมกับคุ้มเขาเรียกว่าอะไรวะคุ้มค่าหน่อยนะกับเป็นร้อยนะผมรอบนี้คือ มาจัด มาดูกันว่าอีก5หมุนเราจะไปได้คูณเท่าไหร่นะผมหวังว่าจะสัก40ถึง 30 <laughs> กว่าก็ได้อะตีไว้ มันเริ่มเงียบแล้วมันเริ่มเงียบโอเคครับผมคูณ29ไหม29อ่ะเพิ่มที่2ไง ขอเหอะ30สักทีเน้นๆอะไรก็ได้ตัวถูกตัวแพงนี่คือหนักแน่นอนนะผมถ้าคูณ30เนี่ย โอเคไม่มาโอเคไม่เป็นไรนะผมคือคุ้มค่าคุ้มค่าจัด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 กันเลย 27K นะครับผมกับฟรีสปิน bet 100นี้ แล้วก็เฮ้ยได้ไปได้โอ้ตังลงตังสิ้นนะครับผม500นะบวกมา 40K นะครับวันนี้คือสวยงามตามท้องเรื่องนะครับกับช่วงเวลาตอนนี้นะครับเอาเป็นว่าใครที่อยากรู้ช่วงเวลาเข้ามาพูดคุยกันนะครับผมลิงก์ดีคอมเมนต์แรกใต้คลิปเลย นะแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้เฮียกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมบ๊ายบายเพื่อน